สามสี่ก็ มาเล่นตามขึ้นมาเล่นบนถนนนะคะ ตามมาเล่นบนถนนมะกรูด รถมาลูก รถมาหลบรถลูกหลบรถหลบรถ หลบรถนะ บนถนน แดดก็แรงนะคะ มารับ แสงแดดยามเช้ากันค่ะ จ้องหาตัวอะไรนะ สามสี่ก็ ซนนะสามสี่นี่ซนนะ สามสี่ แสนฉลาด ซนด้วย ป่าข้างทางอันนั้นในในน้ำค่ะ แล้วไปจับปลาเหรอลูก มันจะไปจับปลาเหรอ มองพี่เขา มองพี่เขา สามล้อแดงมารถมา อืม ระวังรถลูกระวังรถ รถจะผ่านไปมาค่ะ สามสีหาอะไรลูกหนูจะหาอะไรลูก หนูหาอะไรเล่นลูก ในนั้นในคลองอะ น้ำก็ ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนะคะเขาจะปล่อยขึ้นขึ้นลงลงแล้วนั่นคือผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเต็มคลองค่ะผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเต็มระวังรถ มะกรูด มะกรูด <laughs> กูดก็ไม่อยากหลบรถเลยนะ ทำไมลูก ทำไมลูก ตามดูมะกรูด กับสามสีนะคะย่องนะย่องเขาอยากจะเล่นกับพี่มะกรูดนะ อยากจะเล่นกับพี่มะกรูดพี่มะกรูดก็นั่งบนถนนขี่รถมา รถมา หลบรถสิลูก ไปทำงานกัน หมอบนิ่งในป่าหญ้า สามสี่อะจ๊ะ หรือชื่อสามสี่อะจ๊ะ น้องสามสี สามสี่อะจ๊ะป่าหญ้า กลมกลืนเลยนะกลมกลืนเลยนะ กลมกลืนเลยนะ อยู่กับป่าหญ้านะคะ รถรถก็มาเรื่อยๆเริ่มไปทำงานกันค่ะ จริงๆถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนหลักนะคะสายค่อนคลอง แดดแรงค่ะ เมื่อวานก็ อากาศ แต่ว่าไปทำบุญก็ อืม ก็มีแรงนะคะ ไปเก็บภาพ เก็บภาพมาฝากทุกคน นั่นนั่นนั่น กลัวซะที่ไหนอะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็ จะลงเท่านี้นะคะ <laughs> กระโดดกลับ